งานด่วนครับเดี๋ยวลูบเทือกเลย
งานด่วนครับ
ลูบทวกลูบเทือกทุ่มหนึ่งอะ
เจ้าของนารีบ
เจ้าของนารีบครับ
งานด่วนครับตักให้ไปเลยครับ
นี่เจ้าของนารีบครับเร่ง เท่าแก่ของผม หวานให้รับตังกลางทุ่ง
ลูกชายผมทำ
<laughs> ขายหมดแล้ว
โอ้กำลังมอมขายตรงเดช
อ้าวโจ๊กเงี้ย
มันลูกทุ่งอ่ะ
โอ้ธรรมดาเรามีตังค์อ่ะ
ไร่ละสามร้อยยี่สิบอ่ะ
ใช่เลย
ไร่ละร้อย
โจ้ไรอะไรพี่โจ้ผมติดบอกสามร้อยยี่
นี่นะครับเราทำกันงานด่วนนะครับไล่ละสองร้อยสี่นะครับ
สองร้อยสี่งานด่วน
งานด่วนงานด่วน
งานพิเศษครับวันนี้
งานด่วน งานด่วนโจ
ก็ยังถูกกว่าคนอื่นเขาไง
้
ผมว่าโหลุยมาเละหมด เดี๋ยวลงงี้อุ้มต่อครับ
เดี๋ยววันคืนนี้เลย
เดี๋ยวว่า
จบคืนนี้เลยอ่ะเน้นนี่หน่อย
วานสามทุ่ม
เน้นข้างขนาโจ้หน่อย
กงดิ่งเลย
เอาสวยอ่ะ
ยังเก่าเลย
โอ้ดูดิ
กงดิ่ง
เดี๋ยวนะ นาดลูกชายน่าจะมีอะไรให้กิน
งานด่วนครับ งานด่วน เดี๋ยวเราจะทำการลงอีอุ้มกันเลยครับตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วหกโมงเย็น คนเยอะครับ คนเยอะครับมีอะไรเดี๋ยวช่วยดัน
เนี่ยไอ้โคด
ช่วยดันครับ
ไอ้โคดเนี่ยไปไม่ไปอ้าวนี้อ้าวนี้ให้หน่อยอ่ะสวยเลยแล้วก็ไม่ต้องอะไรมากมาย
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ต้องอะไรมากมายเอาโจ้อะ
เอาโจ๊ะจะไม่เอาอะไรมากมาย
โจ้
โจ๊ะอีกแล้ว
หาย มึงไม่เห็นมีไม้รูปเทือกเลยนะ
ไม่ต้องใช้แล้วรุ่นเนี้ย
ไม่ใช้อีก
สายไม้อยู่นู่น
ไม้อยู่อีกแปลง
ไม้อยู่นู่นไม่เกี่ยว
นี่ครับทางโจ้ไปแล้ว
นี่ไร่ละร้อยสามสิบ
เอาแก้วลดลงมาแก้ว
ไม่ใช่รายได้รายได้
อ๋ออะไรได้หักแล้ว
ได้
หักแล้วเหลือ
นี่วนแล้วมาขึ้นตรงมุมเนี่ยโจ้มาขึ้นตรงเนี้ยตาม
โอ้โหเฮ้ยหล่มมากนั้นนะ
โอม เนี่ยหมุนเลยหมุนมาขึ้นเนี่ย
นี่เดี๋ยวข้ามมานานแล้วเนี่ยโอ้โหหนาวไม่หล่มอย่างนั้น เอางั้นเลยนะ สวย
เอานี่ก่อนเดี๋ยวมืด
อุ้มดินก่อนรอยปากโขดตรงนั้นหน่อย
โคตรเนี่ย
แน่นหู
ไปค่ายตามดินกลับไป
เห็นอยู่แจมอยู่
ไปเลยย
โกัโปรไม่แจ่มซะแล้วโอ้ย
ง อัน
ตรงนี้ โอ้ยโอ้โหยังดอนอยู่เลยนะ
รอเลย โอ้โหขนาดคนให้แต่ทั่วเลยเนี่ย
ยังดอนอยู่อีก
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมารูปเทือกนะ
<laughs>
ไหนเปล่า
มาใช้ป่ะ
ออก
อ๋อ การปราบดินนะครับที่ดอนครับ อุ้มดินครับ อืม
มีไฟเปล่าวะเนี่ย
เช้าใช้ไฟหัวอยู่ <laughs> ไฟจะเห็นเลยดินบังมาแล้วนะ
แจ่มเนี่ย
โอ้โห รถถ้าเป็นรถผมไปไม่ไหวนะ <laughs>
เอาไปเลยนะ
เติมน้ำมันครับ
เติมมา
อ๋อ
มันหมดแล้วครับ
<laughs> มันหมด
แล้วไฟมีป่ะนะ
นี่
อันนี้กดข้างหนาอย่างนี้ให้ลุ่มไปรอบเหลือโจ้
ตามบอกพรุ่งนี้ติดตาม ผลงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแทกร่องนะ
เดี๋ยวติดตามกูอยู่กับมึงตลอดนี่แหละ
บอกออกตีไรพี่โจ้มีแสงถ่ายเปล่า
เอาเอ็มร้อยเปล่า โจ้ เอ็มร้อย
โอ้เดี๋ยวไม่ได้นอน <laughs> เช้ามาไม่ไหว
เจ๊ให้นานไปแล้ว เดี๋ยวเช้าเจ๊ก็ใช้
ลูกโจ้เลยต้องงี้เนี่ย
โจ้ต้องอย่างนี้ที่รถจ้ามา
<laughs> แน่นอนจริงป่าของผม ใส่ไม้รูปครับ
เราทำการใส่ไม้ลูกก่อนนะครับ
แทกล่องเช้านะออกตีอะไรเนี่ยมาทันไหมเนี่ย
เช้าเช้า
ผมจะมาทันหรือเปล่า
โอ้
โยเองบอกนะตะเกียบว่าว่าแค่ข้าวตรงเนี้ย
ไม่เจออ่ะ
อ๋อเขามาอัดน้ำก็เต็มที่เลย ไปขับไปจังโจ้เลยทางหน้าโกไป
โอ้ยเรียบจริงเลย
สวย
สวยเจ้าของนา โหเรียบจริงเลย
โอ้
เลือกเละดีด้วยอ่ะ ผมจะย่ำสู้ได้นะย่ำเองด้วย
ทำอย่างไงนะ
สำหรับการลูบเทือกอาจจะถ่ายไม่เสร็จนะครับมันมันมืดแล้วครับมันมันทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเช้าจะมาเก็บตกให้นะครับว่า เช้าจะแทกร่องเดี๋ยวพี่เขาจะรู้ไปเสร็จคืนนี้เลย เดี๋ยวเช้ามาแทกร่องเดี๋ยวว่าไม่ทัน โอ้โหโอ้โห <laughs> ดู มองไม่เห็นแล้ว เช้าว่ากันใหม่ครับ เดี๋ยวเช้ามาต่อให้ครับ